สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาสวนน้อยจ้า หลังจากที่เลิกงานมาเนาะ นี่ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดกิ่งตัดใบของ บักเขือเทศ ไอ้ที่สุปลูกเอาไว้เนาะจ้ะเนาะ ที่ไอ้ เราปลูกไว้แล้วบัดนี้ใบเพิ่นหลายจ้า ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาตัดใบเพิ่นออกจักหน่อยเนาะ แล้วใบที่ตัดออกไป ก็จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ย แล้วก็กิ่งที่ตัดออกไป เดี๋ยวจะลองเอาไป ปักชำ ไอ้ไว้ในน้ำก่อนจ้ะ แล้วก็ให้เพิ่นขึ้นราก แล้วเราจะลองเอามาปลูกต่อจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าสุเคยเฮ็ดอยู่แต่สุก็บ่ได้เฮ็ดมาสองปีแล้วเนาะ เดี๋ยวจะลองเฮ็ดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะว่า ไอ้กิ่งนี่จ้ะกิ่งแขนงที่เราตัดออกไปนี่ จะสามารถไอ้ ไอ้เพิ่นจะขึ้นไอ้ขึ้นรากให้เราบ่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ไอ้จะสามารถเอาไปปลูกได้บ่นี่จ้ะ ก็เป็นการฝึกวิชาอีกครั้งหนึ่งของสุจ้าเพื่อนๆนี่เนาะ เดี๋ยวเรามาตัดใบออกจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศดีจ้า แต่ว่าก็มีลมพัดวีวีเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนี่ย เริ่มเป็นดอกแล้วเนี่ย ก็ใบก็หลายจ้า หลังจากที่ปลูกแล้วเราก็บ่ได้มา ตัดแต่งใบอิหยังให้เพิ่นเลยเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดกันจ้าเพื่อนๆเนาะ มาลองตัดเบิ่งเนี่ย เริ่มจะเป็นหน่วยแล้ว เพิ่นเริ่มจะเป็นหน่วยเป็นดอก หรือว่าเราจะมาตัดช้าเกินไปก็ยังบ่รู้จ้าเนี่ย กิ่งนี่เราจะตัดไปเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ใบก็หลาย แต่ว่าก็ดีอยู่ว่าเพิ่นซื่นขึ้นมาอยู่จ้ะเนี่ย กิ่งแขนงเต็มเลย เดี๋ยวจะตัดออกให้เพิ่นจ้ะ บ่ต้องไปเสียดายจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าไอ้ เราจะได้ไปซอย ตัดกิ่งตัดใบเพิ่นเนี่ย ก็จะไปซอยให้ สารอาหารที่เราปุ๋ยที่ว่าเราให้เพิ่นไว้ตั้งแต่ ช่วงตอนเราปลูกเนาะ ก็จะได้ไปเลี้ยงลำต้นเพิ่นน่ะจ้ะ ให้เพิ่นแข็งแรงก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆมา เดี๋ยวมาตัดกันเลยจ้ะ นี่ตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ ตัดออกไปเลยเนี่ย กิ่งแบบนี้นะ ไอ้ยอด ยอดไอ้ แขนงนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย กิ่งแขนงยอดแขนงเนี่ย นี่เป็นน้ำเศร้าขาวเด้อจ้ะเพื่อนๆเนี่ย สุเอาใส่กะละมังไว้จ้ะ เดี๋ยวเราลองไปเฮ็ดนี่จ้ะ ตัดต่อจ้ะ ตัดกิ่ง ตัดไอ้กิ่งแขนง ตัดใบเพื่อที่จะให้ลำต้นเพิ่นแข็งแรง แล้วก็จะไปซอยให้เพิ่นมีสารอาหารที่จะไป ไอ้ผลิต ดอกแล้วก็ผลิตหน่วยให้เราเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ เพราะว่าปีก่อนพู้นที่สุปลูกน่ะ สุบ่รู้เนาะ สุก็ปล่อยให้เพิ่นเลื้อยไปตามไอ้นี่จ้า แล้วบัดนี้ก็มีหมู่เพิ่นมา อั่น แนะนำว่าลองตัดกิ่งไอ้ออกแล้วก็ไอ้นี่ คันเอาไปปักชำต่อได้ ก็เลยมาลองเฮ็ดจ้ะ ก็ ก็ได้รู้เนาะจากประสบการณ์ของตัวเองนำนะจ้ะเนาะเพื่อนเพื่อน หลังจากที่ตัดแล้วเพิ่นก็เป็นหน่วยให้หลายอยู่จ้ะปีนั้น เก็บแทบบ่ทัน ไอ้ที่ว่าปลูกนะจ๊ะเนาะจ้ะเนาะ ก็ซื้อไอ้ต้นกล้าของเพิ่นน่ะจ้ะมาปลูกต่อจ้ะเพื่อนเพื่อน เนี่ยตัดไปเลยจ้ะ
こんにちは。
บ่ต้องเสียดายใบหลายอีหลีแสดงว่าไอ้เพิ่นไอ้เจริญเติบโตให้เราดีจ้ะเนาะเพื่อนเพื่อนไอ้มื้อนี้อากาศดีสวนข้างข้างเพิ่นมาเกือบทุกคนจ้ะจ้ะเนาะเพื่อนเพื่อนสุกะจะตัดไปเรื่อยๆจ้ะ ปีนี้ก็ภูมิใจอยู่ เพราะว่าเพาะเมล็ดเองทั้งนั้นอยู่สวนบ้านย่าก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ไป เพราะว่ามาอันนี้สวนน้อยหลายกว่าเนาะ นี่จ้ะตัดไปเลยจ้ะเนี่ยแขนงน้อยๆที่อยู่ข้างล่างน่ะก็ตัดจ้ะเพื่อนๆตัดออกไปเลยจ้า นี่ ตัดออกไปบ่ได้เอาไปถิ้มเด้อจ้ะเพื่อนๆ เอาไปทำปุ๋ยต่อจ้ะไปตากแห้งสุจะตากแห้งไว้เลยจ้ะ นี่ตัดออกไป เราจะลองเอาไปชำเบิ่งเนาะจ้ะเนาะจ้าบ่รู้ว่ายอดจะน้อยเกินไปบ่หรือจั่งใดเนาะ เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เป็นน้ำซาวข้าวที่เอารดน้ำผักนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยตัดไปเลย
Basore.
ผู้ใหญ่บ้านก็หาถางหญ้าให้สูอยู่จ้ะ
อืม
นี่เนาะคอยเฮ็ดไปจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่จ้ะเนี่ยเบิ่งต้นนี้ก็คือกัน โอ้ยแต่แม่นหลายคัก แต่แม่นเพิ่นชื่นให้สุละดีใจเนี่ยเพิ่นเป็นดอกจ้ะเพื่อนๆ เป็นดอกแล้วเดะ เริ่มเป็นดอกแล้ว เป็นดอกหลายอยู่ต้นนี่ นี่จ้ะ มาเดี๋ยวตัดใบ เดี๋ยวต้นนี้เราตัดใบออกให้เพิ่นจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใบหลายเกินไปก็บ่ดีจ้ะ เนี่ย ตัดออกแล้วก็จะโล่งๆจักหน่อยจ้ะเนาะ ทำความสะอาดให้เพิ่นนำจ้ะเพื่อนๆ บางเทื่อใบที่ย้อยลงไปติดพื้นนะจ้ะ ก็จะเป็นการให้แมลงนี่จ้ะมาเกาะแล้วก็มาไต่ขึ้นมาหาต้นเพิ่นก็มีจ้ะบางเทื่อเนาะ นี่จ้า ตัดไปเลย ตัดไปเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศดีจ้าเพื่อนๆ สวนข้างๆเพิ่นก็ ไอ้ ออกมาสวนเนาะ ต่างคนต่างก็มีความคิดคือกันจ้ะ อากาศดีก็ไปสวนกันก็จะว่าจั่งซั้นตั่วเนาะ นี่จ้ะ มา ตัดได้หลายเติบแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเฮ็ดจ้ะ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยว่าจะมาลองเฮ็ด มื้อนั้นตัดอยู่บ้านย่าก็ ตัดแล้วก็ปลูกเลยจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาเฮ็ดว่า ตัดแล้วแล้วเอาไปแช่น้ำให้ขึ้นรากแล้วเราเอามาปลูกต่อจ้ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่ตัดแล้วก็รดน้ำจ้า รดน้ำให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นชื้นๆกลับมาคือเก่า นี่จ้ะ รดน้ำต่อเลย จ้า หลังจากตัด กิ่งตัดใบให้เพิ่นแล้วเนาะ เราก็จะ รดน้ำให้เพิ่นก่อนที่จะเอายอดเพิ่นนี่กลับไปชำไว้ที่บ้านจ้ะเพื่อนๆเนี่ย รดน้ำไป รดน้ำตามรูกลมๆนะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ที่ต้นเพิ่นอยู่ตรงนั้นเนาะ นี่จ้ะ เรารดไปเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ สุดประจำสวน อากาศดีมื้อนี้ ตอนแรกว่าจะไปบ้านย่า บัดนี้อั่น มาคิดได้โอ้ย ไอ้ ที่สวนน้อยก็ทันได้ไปเฮ็ดอิหยังอยู่ก็เลยมาสวนน้อยจ้ะ สวนน้อยนี่จะอยู่ไอ้ ใกล้บ้านพวกสูจ้ะเพื่อนๆ ทางไปซื้อกับข้าวพอดี จะแวะ ซื้อกับข้าวแล้วก็ไปสวนก็ได้ เพราะว่าตามปกติก็จะไป ไปซื้อกับข้าวทางไปสวนน้อยจ้ะ บัดนี้เนาะเห็นเพิ่น ไอ้ เปิดให้ ไปสมัครไปเฮ็ดเป็นชมรมของ คนรักการปลูกจ้า ไอ้ในพื้นที่ที่เพิ่นกำหนดมาเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ จ้ะนี่จะเป็นเพื่อนหลังจากที่เรา ไอ้ตัดยอดของหรือกิ่งแขนงของ บักเขือเทศมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ สุก็จะมาชำต่ออยู่ที่บ้านจ้ะ เอามาชำให้เพิ่นเกิดรากแล้วเราจะลองเอาไปปลูกกันจ้ะเพื่อนๆนี่ ตัดใต้คอใบตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะตัดใบที่ อันนี้เพิ่นออกจ้ะ เนี่ยนี่ก็ตัดออกซะเนาะ จ้ะ เอาไปแช่น้ำให้ ให้มีรากแล้วเราจะเอาไปปลูกต่อจ้ะ ที่จริงก็บ่มีที่ดอกจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ลองเฮ็ดเพราะว่า ปีที่แล้วสุบ่ได้เฮ็ดจ้ะ ปีนี้ก็เลยว่าจะมาลองเฮ็ดอีกเนาะ ปีแต่ก่อนพู้นจะหัดไอ้ปลูกใหม่ๆนี่จ้ะ ก็เคยเฮ็ดอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่ บ่แน่ใจเดี๋ยวเรามาฝึกวิชาใหม่อีกจ้ะเนาะ เนี่ยลงไปเลย ตัดใบออกอีกก็ได้จ้ะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราเอามาชำให้เพิ่น ไอ้ รากเพิ่นขึ้นแล้วเราจั่งเอาไปปลูกเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเราเรามาลองเฮ็ดจ้ะเนี่ย มา หลายกิ่งอยู่ โอ้ภูมิใจจ้ะเพราะว่า เป็นมะเขือเทศที่เพาะเมล็ดเองจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เดี๋ยวจะมาชำบ่รู้ว่าเพิ่นจะอันนี้ จะเป็นรากให้บ่นี่จ้ะจะรากเพิ่นจะขึ้นให้บ่จ้ะเพื่อนๆ กิ่งเพิ่นอาจจะน้อยไปหรือจั่งใดเนาะเดี๋ยวเรามาลองเฮ็ด บ่เป็นหยังจ้ะ ลองเฮ็ดลองเฮ็ดเพราะว่าปีที่แล้วพี่พู้นแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดได้อยู่แหม นี่จ้ะตัดออกไปเลยเนาะถ้าเพิ่นหลายนี่ นี่แหละไอ้ เป็นการดีที่ว่าเรา เพาะเมล็ดเองจ้ะเพื่อนๆไอ้สุตัดแล้วสุก็แช่น้ำเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆแช่น้ำมาจากสวนเลยแล้วก็เอา มาเนี่ยน้ำ ซาวข้าวที่สุแช่ก็อยู่ตรงนี้ยังอยู่อยู่จ้ะนี่ นี่แหละมา เดี๋ยวเรามาลองเฮ็ด แต่ว่าไอ้ตอนที่นั่งมานำรถน่ะสุก็เอาใส่ถุงจ้ะเพื่อนๆเอาใส่ถุงกลับมา เนาะนี่กิ่งน้อยๆกิ่งใหญ่ๆเราก็ลองเฮ็ดไปจ้ะ เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้ะคนเราลองเฮ็ดไปจ้ะบ่มีผู้ใดอั่น เฮ็ดครั้งเดียวแล้วก็ ประสบผลสำเร็จเลยดอกจ้ะทุกคนก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆมีล้มก็ต้องมีลุกจ้ะนี่เนาะ เดี๋ยวลองเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาลุ้นนำสูเด้อว่าเพิ่นจะ <laughs> ว่าเพิ่นจะเป็นรากให้สุบ่นี่ นี่เนาะจ้ะหลายๆนี่ เดี๋ยวต้อง แต่ อันนี้ต้องมีหม้องให้เราปลูกแล้วแหมเดี๋ยวจะไปหาหม้องปลูก ไอ้ ที่ยายข้างบ้านเพิ่นเอาให้น่ะให้น่ะจ้ะ ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเอาไปปลูกอยู่สวนแล้วบ่รู้ว่าเลาเอาไปปลูกอยู่หม้องใดสุก็บ่รู้จ้ะ จ้าเพื่อนๆใบที่เหลือเนาะจ้ะเนาะที่เราตัดออกมาเนี่ยก็บ่ถิ้มจ้ะเดี๋ยวจะเอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยต่อจ้ะ เดี๋ยวเนาะนี่เป็นน้ำธรรมดาเด้อจ้ะที่สูแช่ ไอ้แช่ไอ้ยอด ของมะเขือเทศเพื่อที่จะลองเอาไปปักชำต่อจ้ะแต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะเกิดรากให้บ่จ้ะเพื่อนๆเราลองมาเฮ็ดเบิ่งนี่จะเป็นน้ำธรรมดาเด้อจ้า จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ